ตืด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 
<laughs>
ตืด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  หนูเห็นแล้ว หนูเห็นแล้ว ไอ้พวกสีเทาๆคือใครเนี่ย
กว่าจะไปเก็บบอลเขาไม่หนีไปไกลแล้วพี่
ออกไม่ได้กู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 ออกไม่ได้ ออกไม่ได้โดนบอดี้บอก
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว
ไปไปนะไปนะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน รับไงได้กันไปไงได้กันไป
เจอแล้วเหรอ
ลงเอาใหม่พี่ฟองไม่รู้ลุกแน่นอน
หนึ่ง เฮ้ยได้ยินเสียงเท้านะได้ยินเสียงเท้านะ
อะไรใจเย็นดิ
อุ้ยตูดโอ้โหตูดปลาฉลามก็เซ็กซี่เหมือนกันนะเนี่ย สามสี่ห้า หก เจ็ด
ไม่น่าจะยากอะไรครับคนนี้ไม่น่าจะยากอะไร
สิบพี่หนูก็เกิดการเรียนรู้บ้างนะเล่นกันมาตั้งหลายรอบ
นับถึงยี่สิบใช่เหรอ
เอ็ด สิบสอง
เบียดมา เบียดมาเบียดมาเบียดมา
หกสิบเจ็ดสิบแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอันหลังๆมันเร็วจังอะ
ลุกลุกเอาไปไว้ลุกเอาไปไว้เอาไปไว้ก่อน ลุกเอาไปไว้ก่อนลุก
เร็ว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 
แปดสวัสดีครับ ครับไปเลยครับ มีใครอยู่ปะครับ ไม่มีเลยเหรอครับ เฮ้ย
โอ้ยเสียงระเบิดเสียงระเบิดเสียงระเบิดใครวะ
เฮ้ย เสียงระเบิด
เนียนเนียน เอ้าเฮ้ย
ครับ
กูเห็นทุกอย่าง
หายไปไหนแล้วเนี่ย
กูเห็นทุกอย่าง
หายไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ลุกลุกอย่าจับลุกอย่าจับโอเคโอเค
กูเห็นทุกอย่าง
เฮ้ยน้องน้องมาทำอะไรในน้ำ น้องมาทำอะไรในน้ำเอ้าเมื่อกี้ตีใครไปวะ เอ้าพี่จูนเหรอ
เฮ้ยอย่าเปิดไฟใครเปิดไฟใครเปิดไฟ ไปแล้วก็อยู่ตัวผีเลย
เออ
อยู่ตัวผีไป
เออ
ลุกลุกตะปมันโลกมาลุกเอาไงดีวะ
เออ เออ เออ
ใครบ้างเลยใครบ้าง
ไม่มีเลย
โอเคโอเคโอ เค
บอกอย่าหลอกถาม
ไปข้างนี้ดีกว่า ไอ้ ไอ้มาดิ ใครอ่ะ
ยังไงก็เนียน
ใครอ่ะเออ
เนียนกริบบอกเลย
ใครอ่ะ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 
กูเห็นกูเห็นทุกอย่างกูเห็นทุกอย่าง
ออกมาทำไมไอ้เขียว
กูเห็นทุกอย่าง
ออกมาทำไม ออกมาทำไมไอ้เขียว เดี๋ยวเราไม่ออกมาเขียวไม่ตายแล้วนะเนี่ย
มาร์คเห็นพี่ไหมใครตายมั้งเมื่อกี้ใครตายมั้ง
ผม
เอ้าต้องอยู่ตรงนั้นเหรอ
อ๋อรู้แล้วเห็นได้ไง
ไอ้ควาย เป็นไงมาร์คสุดยอดไหมตรงเนี้ย
ใคร
ลงทุนจัดจัด
ก็เรียกว่าแก้ไขจากตายแล้วเป็นประโยชน์
ไหนอ่ะต้นไม้เหรอ ต้นไม้เหรอ
อีกแล้วเหรอ
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้
มาแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ย
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ยังว่างอีกที่หนึ่งมาอยู่ด้วยกันได้ ตรงนี้ยังว่างอีกที่หนึ่ง ข้างๆว่างอีกอันหนึ่ง หาเอามีประตูอยู่หาเอา
นั่นแหละตรงตรงประตูใหญ่ๆแหละใช่เลย
อืม
ปกปกปกอยู่ในนั้นเลยพี่
ประตูมันล็อกอ่ะ
หืม
กูเห็นทุกอย่าง เกิดอะไรขึ้นวะในห้องนั้นวะ
ไม่มี พี่โดนพี่ก้องต่อพี่บอก
ไม่เห็นมีใคร
พี่ฟังโดนพี่ก้องต่อว่ะ
ไม่เห็นมีใครเลย
มือมองฟ้า
พี่ฟังโดนพี่ก้องต่อ
โดนโลก
แม้มันเป็นคืนที่เหงา
โอ้ยแสงไฟแยงตา เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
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 อันเขียวๆนะอ๋อ
เราไฟเราไฟ
พอดีเออ พอดีเขียว
มันไฟ
เอ๊ะ
มันอยู่ตรงไหนวะ
เออ
ว่าง
ๆอ้าว
เดี๋ยวมัน
ตกส้วมตาย
อ้าว
ตกส้วม
ตกซ่วมเลยเหรอ
ใคร
เออ
ใครตกซ่วมไปอ่ะ
ลงมาตกส้วมตายได้ยินเสียงน้ำเลย
ใครตายอ่ะ
ไม่คอยยอเก่ง
มาจิ้มท่วมเลย
เหลือไอ้เฟยไอ้เฟยอยู่ไหนเนี่ย
อืมมันมีคนนึงไม่ใช่เหรอที่รู้จุดว่าว่าพี่อยู่ที่ไหนอ่ะ
โอ้โห
ใครอ่ะ
ไอเฟไอเฟก็ห้องเป็นประตูเหมือนกัน
อยู่นอกรั้ว
อ้าว ขึ้นไม่ได้
อีกคนก็อยู่ประตูเหมือนกัน
อย่ายา
หรอประตูอะไรอ่ะ
หายังไงก็หาไม่เจอ
ประตูอะไรอ่ะข้างนอกเหรอ
หายังไงก็หาไม่เจอ
แอบมาติดกับต้นไม้อีกแล้ว
ปกติกับต้นไม้อะเราอะ
ผ่านไปกี่ครั้งก็เหงา
น่ะเปิดประตูรถไปก็เจอแล้วน่ะ
โอ้ ยแสบตาเป๊แสบตามากเลย โอ้ยไฟด้านรถมันแสบตามากเลยเป๊
ไอ้เฟ ไอ้เฟมันตายแล้วเหรอไอ้เฟยังไม่ตายเหรอ
ยังอยู่
เมย์ก็เนียนอยู่นะ
ใครเปิดไฟเนี่ย
ไฟสองตุ๊กตา
หลังของเธอนั้นช่างเซ็กซี่อย่างที่
เฮ้ย
เฮ้ยใคร
ไฟสองตาเอาไฟสองตา
มีคนยอมแพ้มีคนยอมแพ้
ยังไม่ได้ยอมเลยเต้นไปแท็กเฉยๆเนี่ย
โอ้ยได้ยินเสียงตุ่มด้วยแหละข้างหลัง
ใครอยู่ไหมคะผม
ได้ยินเสียงตุ่มได้ยินเสียงตุ่ม ตรงตรงที่เดิมอะตรงที่เดิมเมื่อกี้
ตืดตืดตืด
อะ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  อะอะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อะอะอะ
แล้วเธอก็เดิน
เฮ้ยปีดปีด
เฟ่แต่ว่าจ้าเฟ่
ดูเห็นแล้ว
หนูเห็นเมื่อกี้วิ่งมาทางนี้อ่ะ
ก็เดินไป
เห็นวิ่งมาทางนี้อ่ะเมื่อกี้อ่ะ ตัวสีเทาๆอ่ะใครอ่ะไอ้ตัวสีเทาๆคือใครอ่ะ ไอ้ตัวสีเทาๆคือใครเนี่ย ไปไหนแล้วอ่ะ
พี่ฟองไปเต้นที่เดิมเลยพี่ฟอง
แล้วมุมผมเมื่อกี้โคตรฮาเลย
ไอ้บอมอยู่ไหนหรอนั่นไง
มันอาจจะโผล่อีกก็ได้นะพี่ฟอง พี่ฟองอาจจะโผล่อีกก็ได้ไปเต้นอีก
เต้นอีกเหรอยังจะให้เต้นอีกเหรอ
ตัวกว่าจะไปเก็บบอลเขาไม่หนีไปไกลแล้วพี่
ปาบอลไว้ใกล้ๆดิทีหลัง
เนี่ยนะบอลเออเอาไป
เออ
มันได้ไม่ได้แล้วไหมเออ
ออกไม่ได้กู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 ออกไม่ได้
ไม่ได้บล็อก
โอ้ไม่ได้โดนบอดี้บอก
พี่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 
หือ
แล้วนึงหนูเปลี่ยนสีก่อนจะได้เนียนเนียน เปลี่ยนได้ไหมเราสามารถเปลี่ยนสีได้ไหมไม่ได้หรอ
กดบี ได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
นี่ไงมันไม่เนียนอ่ะมันไม่เป็นสีเดียวกับ
เออ ยังยังยังไม่เนียนยังไม่เนียนยังไม่เนียนเอาไปเอาไปอีกนิด
เอาอ่อนๆลงหน่อย
อันนี้มันมันออก
อ่อนอ่อนอีกเหรอ
ทำไมกูออกไม่ได้เอากูออกได้แล้วกูออกได้
อ้าวได้แล้ว พี่ฟองหนูฝากไว้ชีวิตพี่
อ่ะ อ่ะ เอาไอ้เฟ
เอ้ยเฟเนียนอยู่นะ
ไอ้เฟก๊อปงานไม่เฟก๊อปงานพี่ฟอง
เฟย์ก๊อปงานหนูเหรอ
แต่ แต่ความเนียนผมสุดยอดเลยนะพี่พี่ดูดิ
พี่เฟย์ก๊อปงานหนูเหรอ แล้วอะไรนะ
แค่นั้นพอแค่นั้นพอแล้ว
ไม่มี
ไม่มี
เอ้ยหรือว่าตรงนี้ ไม่มี
ไม่ม
ไอ้คนใบก็ใบใบ
ี
หลังประตูเหรอ
ไอ้คนใบก็โอ้โหใบสุดๆแล้วเนี่ย
หลังประตูเหรอ
มันไม่มีจริงๆด้วย ดูดิดูที่ตากระโหลกดิมีไฟส่องด้วยเห็นป่ะ
เป็นเป็นกำแพงเหรอ นี่
เรากลับมาที่โต๊ะกันอีกแล้วนะครับไหนใครมีอะไรจะถามอีกไหม
ลุงเป็นคนหาไม่ใช่คนแอบ ไม่ต้องเปลี่ยน
อะไร ไหนวะ
เดินมาหน้าโต๊ะลุงมีอะไรจะคุยกับลุงไหม
ไหนอะหน้าโต๊ะไหนอะ หน้าโต๊ะ
เนี่ยลุงนั่งอยู่ที่โต๊ะไงเห็นไหม
สวัสดีพี่น้องประชาชนนะ
หวัดดีหวัดดี โอ้ยมาว่าแต่ลุงอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยว จับขังให้หมดเลย
เปิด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 อยู่ในใจเสมอ
มันไม่เจอได้ไงวะ มันไม่เจอได้ยังไง
เอ้ยจะได้เล่นด่านใหม่ไหมดี
มันไม่เจอได้ยังไง
มันอยู่ด้านบนหรอ
เต้นใหม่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 
เป็นไร
ใหม่ดิเออ
เออ
เต้นเต้นอีกเออ
เปิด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 
หันหน้าหันหน้าหันหน้าออกนอกห้องหันหน้าออกนอกห้อง
เปิดเปิดเปิดทำไมอ่ะ
หันหน้าออกนอกห้องแล้วก็หันกลับมาอาจจะเจอมันก็ได้หันหน้าออกนอกห้อง
เออ เต้นอ่ะเต้นอ่ะเหมือน
อะไรอ่ะ
ไปเต้นหน้าประตูไปเต้นหน้าประตูไปเต้นหน้าประตู
เหมือนตอนเหมือนตอนเต้นรอบที่หน้าประตู
เปิด
เต้นหน้าประตู
อ่ะเออเหมือนตอนเต้นรอบหน้าประตูอ่ะ
เปิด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 
ถ้าไม่เจอเต้นอีกถ้าไม่เจอเต้นอีก
โอ้ยโคตรเนียนเลย
เออ เออ
เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิ
อืม
อะอะ
เอ้ย
อะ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 โน ไม่นะ
มันไปแล้ว
มึงจะแพ้มาซะ
เออเออ
ฟังเสียงไฟฟังเสียงไฟ ฟังเสียงไฟ
ปิดประตูตีแมว
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง attempt z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง attempt z ครับผม